สวัสดีพ่อแมพอ่พีดด่น้องผู้ติดตามทุกคนเชียร์ดอมไม่สื้ตุ้งยอ้เชนไม่สื้อารมณ์แมงลาบ้าหนอปีไม้ปีนี้กะบค่อยได้ไปเที่ยวใสกะอยู่ในเจดีย์ที่ทำงานอ่าที่นี่นี่คีอกูแวมันดอยเอาแวมดอยเป็นอะไรที่ต้องสูดแจหมาแบบบอปปกกะว่าจะทยคลิปไปปีไม้ดีๆกะไม่ได้ไปใสเลยกะอยู่ในแถวเจดีย,ทย,ย์ที่ทำงานเนี่ย แล้วไปหอกลเดีแล้วเจ็ดลายเห้เบื้องเด้อดย๋ยวนี้ก็ไก่หอนเห็นจินแดงเห็นบอกเห็นบอกไข่ตั้งไปเห็นบอกไข่เห็นอุลเลเองจีนนี้เด้อจ้ยมือเราตัวเล็มลินพันพันๆนะนะน่าจะเข้าใจนะรีนพันนกินหมากเบิดมือมือนี่ไปขับรถเห็นหมากเบิดมือฟันแดงหลายน้อยก็คือตุกเกียวนี่กับทั้งฟางไฟทั้งนี้นะไฟ เป็นฝั่งไทยที่ขานี่ก็เป็นฝั่งพม่าก็แหลยแต่รเห็นเขาเนี่กัเขาอยู่ฝั่งไทยเ้าว่านี่ได้ยินล่ากกับโอฮนะจะฮอตเวลไทยทงฮอลฮอลยาวียาวีอย่างนี้นะาวนะสาวอดอมาเปี๊ยแม่ o n t o black

เบียเนียเบียตายจ้ะเนี่เฮจินเบียยุคเมื่อไหร่เ็นเมื่อเมื่อ่เบียะเ็นเมื่อเนี่ยดูแันไปจับดีโอช่วยวันวันนี้จะขอมไปนีบรรยากาศน้อเฮยใส่ไรบีมหม่เด้อบีใาม่เด้อคนเบบโจอาวาเบียอะกุ้มสันลงแง าบ้าเ้ยตัลุงแงทางด้านเลยกลุ่มเนี่ยมี้ลาบ้านน่ะนี่่าจะไปเียงให้ปลาเดียนที <S 2> <S 2> ่จะไบอกยูมันก็ไปยังกันขอสาแท่เดียวกับอเลยเียอะไรโอแม่นิตติสรคอเนี้ยว่าเราเต้าใหญ่หรอปลาเบียวใหญ่รอเยอายเราเียวเต้าอแต่แม่นิตติดตลีบวันนอาผูบ่าคนเดีย เบิงยไงเบิงฮะนล่างแล้วล่ะจะพร้อมกับเป็ดลูก้องยังไงเบิ้งกอนามาเขากินเหมือนเปจะหลาย gà cung nì cung sẵn nghe Cái ăn kìm liền cả Mà bơm tình Tiếng mổ Thế nó phải nhả giá bảng vậy Thì may nó phải nhả Bớt เป็นเรื่องอะไรอย่างหลายตัน bắt มื้อนี้มันจะสั่งสั่งตัวนี่ ว้าวไป่ดีว้าวไปแล้วลุงเขากับปลาเขาไม่ได้กินเออเขาไม่ได้กินเรามาเศร้ายาว ที่เหลือเขาไม่ได้กินเขากินหมูเฉยๆกา้เรื่อยใส่ไปลกอะไรไปลูกอนไรไปก็ไดลูงอะนรไปก็ได้แต่นี่กุ้มหนึ่งติดมิ้นรถไฟดีปีไม่รถไฟดีปีไม่ในอันนี้กุ่มหนึ่งของ เดี ais, ๋ยวมูจากวันนี <ifier> ah. ้เหมือนๆน้อยละ ของควัญผู้ให้ของขวัญปีไม่ผ่าเยจะพาไ้ของขวันไปีเพราะเป็เร่แเด็กคนนแลงเรียบร้วยเรีบร้อยเบ้อยเขาอยู่คนเดียวสระน้ำหา

กินละไี่ล่ะบ้าทนาดเป็นโคร่แย yeah oui> ่ยกียไม่ดก่ไไปได้ขึ้นพร้อมกันเอาเ๋ยวพี yeah, aha, ่เแล้วเียอแ้วอันนี้นี่กอะไรเนี่ยเซลเซลพี่ไอเซลพี่ไอพีเอพี่นห่เจอเซลเจ้า ที่อเมริกาไมเคยเวิเอเลยดิกนี่กเไบแล้วไปที่ไหนก็ไ่เจอักทีไปที่อกนยาเจ้ยางเจียางร่วมกินกเพนกันเฮ้ยไปบางคำเดือะน้อยละเดี๋ยวนี้ก็มาหอดเหีละโอ้ยมอแต่จิน่ ไทยบทฐาน้าเท่าที่ไทยได้กับไทยได้เมื่อนี้ก็เดี๋ยวจิบเยอะไปม้อนปีใหม่กันมาปีใหม่ก็คือกินเลี้ยงกันธรรมดากินเลี้ยงกันในในกลุ่มของคนขับรถระดับที่นอกรถกะชั้นเฮ้ย <c oughs> ไม่สูงว่ะเขาไม่ได้อ่านอ่ะเขไม่ได้จริงถอนบ,บัดมือมาเนี่ยเอเดียยว,ว่าอีเนาะไม่นี้ก็ได้ของควันวันปีใหม่มาสองย่างหมอนยางหนึง่งก็จบฉลากของควันปีใหม่นะก็ได้หมอนแล้วก็มีใหญ่ใหญ่เบิรงชุดเสื้อโอ้สุดยอดสียแปบบ๊ะ กับผ่าผ่าม้อนอืมนี่ผ่าม้อนกระเสียโอ้โหมันเข่ากรแดงทั้งนั้นนี่ดีได้ช่วงปีไม้ปีนี้บอค่อยได้ถ่ายก็เพราะว่าเอาทำงานขับรถเยู่ทีนี้เต้ม,มาเต็มายายพี่ได้ากาวเมานี่ล้วก้าขับรถม้อนนี่ก็ไปเบิดมือนะเบิดมือจนำํำ เมื่อนี้ก็ไปแกเมื่อนี้ไปแค่อสองเที่ยวแต่ก็ลังรถแด,ดงอยีายเดงก็เลยเย็นไปเย็นมากก็เลยไปกินเลี้ยงปีใหม่ยูบนคโคกทากฝั่งฝั่งไทยแล้วก็มากินเลี้ยงที่กรองที่ทีทททวาีาคขับคำน้อยนะมะเ้านี่ก็วัยไทยแต่เสาบรรยากาศออกไปขับรถอี่ยงก็เลยลืมปรไดทศไทยกย็ยง่งเหียบเล่นน้อยก็เลยประเทศไทย กมาไทยตอนที่ไปกินเลี้ยงเหลี่ยวตอนขับรถกับประทไทยทันเนาะสบายดีสบายดีสำหรับต่อหมวนี่วันที่สามเอ็ดเดือนสิบสองเนาะสองพันสสองนี่มาต่ออีกวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสํสามสำหรับปีใหม่ของปีนี้ต่ออีกตอนแรกว,ว่าคลิปว่าจะจบมาขึ้นนี่แล้วว่าจบนะเศร้านี่มาต่ออีกกเดี๋ยวรับชมรอบตอนนี้กับมาจินวันปีใหม่ ยูบานสามีดสามีดอย่างวะสามีดต,ต้นา,นตานตีนเนะี่ยอ๋อก <c oughs> แล้วชมบรรยากาศตอบปิดไม่ของเขาทันี้น <c oughs> าการตามรักลเลียงพี่พี่นอกนอกเออ,เอ,อคนบอกเก่งยูืุนนีวะ <c oughs> นี่ยังกัเรียงกันคนห้ยูยู่บุดเชี่ยแล้วก็มักเปียกเนยเตะเดเออยา่อยางหมูย่างหมูย่างหมูทอดปลา เอาบรรยากาศดีๆน้อยโอ้ยังมีตะใบเตยเลยเนี่ผู้ขังเขาจะได้จ้ามีส้มตำน้ำด้วยใมีนน้ำิ่มนะบมี ก็นากตั้ง่เาจะกนีล้่โอโอเคีกสคั้ก็ด้ละปดยอปาด้วยเยพี่ชายเดี๋ยวำรังขอยเดี๋ยวเดี๋ยวมาหมูมยู่ี่งลดันอนเลยอมี่ดเอามาท่ถวนียจะให้กินชวยอ่ะเอาใยไ เมื่อกี้ว่าจะเข้าไปเห็นหม่ะ้อยแล้วกพุทงเออ่นะขามันาแจเพราะว่ามดี้อต้รถเขาด้วอมันนี่้ีคือเทแ้วะโอ้ได้แค่นี้แค่นี้ไปไม่ได้แตาไปพิมพ์ถือมาเมื่อนี้เทอ่ะลอก

นน้นนี่เปนจากนี่นเลจะจีนเลยจากจกลาได้ใลงรอไหนงยนี่หละูกว่าจไหนกะสลับคลิปนี้เออเขากะมมวนนอไทยห้เบิกันจะมีกินบ้างอย่างบ้างก็ยังได้เห็นก็มีผิดพลาดเนี่ยกะขออภัยขอโทษเนะจะไหนกะขอขอบคุณหลายๆท,ที่ติดตามรับชม เอากหักทุกคนนะพีนพ่น้องลาวพี่น้องไทยพี่น้องทุกๆประเทศทุกๆภาษาเอาหักทุกคนเอาเป็นคนที่หักทุกคนบอได้แบ่งแยกอย่งถ้าคนไม่ไผที่เครสัมผัสก็เขาโดยตรงจะโฮเนะาะแายจังไหนขอ่ะคอยขอบใจลหลายเด้อคอยทุกคนอยู่เย็นไปสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่กันในปีนี้คลิปนี้อาจจะได้ลงในมืองไหนอย่างบ่ ถ้าได้เบิ่งเห็นในมือใดกะขอขอบคุณหลายๆเ้อ